เสียงบรรยายบทความตอน รักแท้ไม่ทุกข์ตอนที่หก เนิ่นช้าด้วยรัก รู้จักให้ลึกซึ้ง จะกล่าวเช่นนี้ได้ไหมว่า รักแท้เป็นดั่งการร่อนทอง หรือเฟ้นหาอัญมณี หากรีบร้อน จะได้เพียงกรวดทรายกลับไป รักเมื่อแรกเริ่มต้นนั้น มีเป้าหมายเพียงผสานรักให้แนบแน่น ดังโลกนี้ต่างมีไว้เพื่อเราสองคน เข้าครอบครองโลกแห่งรัก ช่วงเวลานี้เสมือนหยุดนิ่ง ลืมตาตื่นขึ้นมาช่างสดใส สีสันของโลกนี้ช่างหอมหวานเหลือเกิน เสมือนมีเพียงเราสองคน เจรจากันในสิ่งใด ต่างก็เห็นพ้องต้องกันไปหมด สอดคล้องเป็นหนึ่งเดียวกันโดยง่าย ปัญหาใดๆ เสมือนว่าไม่มีกีดขวาง แต่หากที่เห็นเหมือนไม่มีนั้น นั่นแหละกลับจะมีปัญหา ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ทุกคนคงพอจะเข้าใจ และเคยเห็นกลลวงของความรักมาบ้าง ซึ่งในแรกเริ่มที่ว่าง่ายนั้น เป็นเพราะความสัมพันธ์ยังใหม่ ไม่มีเงื่อนไขของจิตใจใดๆต่อกัน ต่างก็ทำเช่นไรก็ได้ให้อีกฝ่ายรักตน ดังเป็นต้นตอของประโยคที่ว่า แลกรัก น้ำต้มผักยังว่าหวาน และโดยกลลวงธรรมชาตินี้เอง ซึ่งลวงเพื่อเพิ่มบริวารแห่งกิเลส ทำให้หลายคู่รักที่เคยรักปานกลืนกิน ต้องพบจุดจบ เพราะไม่เป็นดังคาดหวังแต่แรก ต่างโทษในความเปลี่ยนแปลงของอีกฝ่าย และไม่เคยมองย้อนกลับมาดูที่ตนเอง ด้วยเพราะความรีบร้อน ต้องการอยากมีคู่อย่างรวดเร็ว เพียงดำเนินตามค่านิยมของสังคม จึงวางตัวเปิดรับสมัครโดยง่าย วางกำแพงไว้เตี้ยกว่าปกติ และเปิดรับกับคนใดๆที่เข้ามา กล่าวว่าใช่ได้โดยง่ายกว่าปกติ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว เนื้อแท้ข้างในของผู้ที่เดินเข้ามานั้น อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลยสักนิด แต่กลับทำเพื่อให้ได้มาซึ่งสถานะคู่รักโดยไว ซึ่งการกระทำเช่นนี้ทำให้การรักษาไว้แสนยาก เพราะเป็นการเปิดโอกาสตั้งรับของเสียที่มีมากมาย มากกว่าจะได้ของดีที่มีน้อยกว่า เสมือนการไปตลาดซื้อผลไม้ แล้วนำตะกร้าโกยใส่โดยไม่เลือก เพียงหวังในใจว่าจะรีบนำกลับไปกินอย่างฉ่ำใจให้หายอยาก แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นได้ของเน่าเสียและกินไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เอง จึงชี้มุมมองไว้จุดนี้ ว่าหากแม้ผิดหวังในการเลือกผลไม้ได้เช่นไร การเลือกคู่รักซึ่งเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง ย่อมต้องแลกมา ด้วยราคาที่แพงกว่าเช่นนั้น สถานะแห่งคู่รักนี้มีคุณค่านัก เพราะเหตุนี้เราจึงต้องดูกันให้นาน หมั่นพินิจพิเคราะห์ให้รอบด้าน ไม่เพียงตั้งรับไว้แล้วหวังดัดแปลงภายหลัง อย่าได้ใจร้อนคว้ามาเด็ดขาด เพียงเพื่อคำว่าได้มี ได้ครอง ยังมีอีกหลายๆด้านที่เราควรจะมองให้ชัด เช่น ว่าด้วยเรื่องนิสัยใจคอนั้น ส่วนมากแล้วจะเผยธาตุแท้ได้ ต้องใช้เวลารู้จักกันนานแรมปี ซึ่งในช่วงแรกนั้น ต่างก็ทำดีได้กว่ามาตรฐานตน ฝ่ายชายจะสามารถเป็นสุภาพบุรุษ ทนนิสัยทุกด้านของฝ่ายหญิงได้เสมอ แม้ส่วนลึกจะไม่พอใจเพียงใดก็ตาม เป็นผู้เข้าอกเข้าใจและรับฟังได้ทุกอย่าง ซึ่งอาจจะมีจุดประสงค์แอบแฝงเพียงกายของฝ่ายหญิงเท่านั้น ฝ่ายหญิงนั้นก็เช่นกัน ในช่วงแรกมักจะมีความอ่อนหวานกว่าปกติ ไม่ค่อยมีปากเสียง และมักเป็นฝ่ายคล้อยตาม และสิ่งอื่นๆของทั้งคู่ที่ยังซ่อนเร้นอีกมากมาย สำหรับเรื่องนี้แล้ว หากต้องการย่นเวลา ในการดูนิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ชัดเจนขึ้น ก็พอจะมีบางวิธี ที่ทำให้เห็นเบื้องลึกในใจได้บ้าง พึงลองสังเกตดูพฤติกรรมของเขาหรือเธอ ที่ปฏิบัติต่อบุคคลรอบข้าง ไม่ใช่แค่เพียงมิตรสหายที่ใกล้ชิดเท่านั้น แต่ควรดูลงไปถึงการปฏิบัติของเขา ต่อทุกคนในครอบครัว ซึ่งภาพเหล่านี้จะกลายเป็นตัวเราเองที่ตั้งรับบทบาทนี้ในอนาคต เมื่อเป็นครอบครัวเดียวกัน หากเขาเป็นคนที่ทำดีต่อพ่อและแม่ ก็เป็นไปได้อย่างยิ่งว่า เขาจะเป็นคนที่รักครอบครัว แต่หากเขาชอบต่อว่าด่าทอพ่อและแม่ หรือชอบทะเลาะเบาะแว้งกับญาติพี่น้อง ก็เดาได้ไม่ยากว่าจะกระทำกับเราเช่นกัน หรือแม้กระทั่งชื่อเสียงของเขาในด้านนิสัยส่วนตัวที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง ซึ่งเป็นที่รู้กันในหมู่ญาติๆ เท่านี้เราก็พอจะทราบได้ว่าผู้ที่กำลังจะมาเป็นคู่เรานั้น เหมาะกับความรักของเราหรือไม่ แม้ว่าการสำรวจพฤติกรรมแบบนี้จะไม่เที่ยงตรงได้ทั้งหมด เพราะเขาอาจจะรักครอบครัวของเขา และตั้งมั่นไว้เป็นหลัก และอาจจะไม่ดีต่อเราเท่านั้นก็เป็นได้ จึงมองเห็นได้เพียงความอ่อนโยนภายนอกเท่านั้น แต่ก็พอที่จะได้เห็นเค้าโครงนิสัยส่วนลึกที่เคยมีมาได้บ้าง โดยทั้งหมดนี้ต้องควบคู่กับความอดทนในการพิจารณา เวลาจึงเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่ง ในอีกแง่มุมหนึ่งนั้น การที่มีคู่และได้เข้ามาพบกัน ก็โดยเส้นทางของกรรมที่เคยทำร่วมกันมาก่อน เป็นตัวกำหนด เพราะหากพูดถึงในแง่ของกรรมแล้ว การตัดสินใจอย่างรวดเร็วนั้น ก็อาจจะเข้าทางกรรมได้โดยง่าย จากการถูกดลใจในเบื้องลึก เส้นทางความรัก จึงแยกสรุปออกมาได้หลายสายเช่น หากเป็นเส้นทางที่ขีดไว้แบบมาเพื่อชดใช้กันนั้น ต้องการปัจจัยที่ประจวบเหมาะ ซึ่งก็คือจิตใจที่ไร้สติ ก็จะได้เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาใกล้ชิดเพื่อดึงเข้ามาทำร้ายกันจนสาแก่ใจ แต่หากมองเรื่องกรรมด้านคู่ครองให้กว้างขึ้นอีก คู่ของเรานั้นไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียว เพราะเราไม่ได้สะสมกุศลหรืออกุศลมาพร้อมกับเพียงคนคนเดียวเท่านั้น หากแต่จะมีคู่มากมายหลายชนิด บ้างก็เป็นคู่แท้ บ้างก็เป็นคู่เวรคู่กรรม บ้างก็เป็นคู่ที่พออยู่กันได้ ความไม่ร้อนรนในการเลือกเฟ้นนี้ จึงเป็นเสมือนความเพียรร่อนกรวดทรายจนเจอทองคำ หรือบางครั้งโชคดี อาจเจอกับเพชรแท้ๆ หากมีใจที่ไม่อดทนพอ ก็จะคว้าก้อนกรวดมาเป็นหัวแหวน ด้วยใจกระสันอยากมี แล้วกลับมาฟูมฟายทีหลัง ว่าได้คู่ที่ไม่เหมาะสมกับตน แต่หากอดทนเพียงพอ เพียรตั้งใจมองหาเพชรที่มีมูลค่าและแหวนทอง ซึ่งนั่นก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆ เพราะนี่คือมนุษย์ คือคู่รัก มีผลต่อชีวิตและจิตใจเรายิ่งนัก ถ้าหากการมีคู่แล้วให้ผลที่ไม่ดี ก็จงอดทนอย่างผู้ไม่มีคู่ยังดีกว่า ให้ใช้มูลค่าแห่งความเนิ่นช้านี้ กลั่นความอดทนออกมาเป็นคู่แท้ๆ ดีกว่าพ่ายแพ้ได้คู่แย่ เพราะความใจเร็ว ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง กด subscribe เพื่อร่วมแบ่งปันความสุขไปกับอาโปนะครับ ขอบคุณครับ